สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บรรยากาศตอนค่ำๆ พี่น้อง เฮาออกมาไฮ่มานา ออกมาแต่เช้าๆ พี่น้อง ออกมารอเขาเจ้ามาปั่นข้าวให้ ยังบ่เห็นมาเลยตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ค่ำแล้วเด้พี่น้อง ค่ำเติบแล้ว กำลัง เพราะว่ายังบ่มาอยู่เนาะ กองข้าวเฮาก็จนเตรียมไว้ถ่าแล้ว แต่ว่ารถไถนะยังบ่มาอยู่ รอแล้วรออีกพี่น้อง บรรยากาศดีตอนนี้นะ ลมแฮงเย็นเย็น เข้าสู่ฤดูกาลหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จอดก็มาฮอด โอ้โธ่ รอตั้งแต่พุ้น มันก็มาฮอด จอดเถิง เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นว่าสิได้จักสอบรอบแรกของเฮา ขยับใหม่ก่อน โอ้ มันก็บ่อยู่คือเก่าแล้ว เอามาหนูทางนี้อีก โธ่ เปิดฉากแล้วพี่น้อง มันก็ว่าง ใกล้สิแล้วแล้ว บ่ฮู้ว่าได้จักสอบ ยังสิเบิ่ง โอ้ ดู แป๊บเดียวเต็มแล้วนี่นะ ทางเต็มแล้ว เมื่อกี้เฮาสิถ่ายตอนนั้นแล้วมันจับซอยเพิ่นเนาะ จับซอยเขาเจ้า ดูเดือด ดูเดือดเป็นดูเดือด นี่กระสอบข้าว แต้มแรก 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 แต่บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวลุ้นพี่น้อง ว่าสิได้เท่าใด ให้แต่บ่แดดปานใด มันแดดพอแฮง
โน่น ขึ้นไปเทิงพุ้น เก็บฟางไว้ เก็บเฟืองไว้ให้งัวต่อ ยับย้ายสายสวย ยอดนะบาดนี้ แป๊บเดียวนึงแต่ว่า ฮอดชั่วโมงซ้ำ ไวเติบอยู่ เพราะว่าข้าวแห้งเด้ ถ้าแม่นข้าวเปียกคือชุดก่อนจะ โอ้โห มันสิโดนอยู่ดอก อันนี้ข้าวแห้ง ก็เลยเร็วแน่ จ้อนขี้ลาน ขี้ลานนี่ก็หลายเติบ เพื่อสิได้อันนี้นะ เอาลัก โอ้ สอบหนึ่งสองสอบพุ้นเด้อนี่ ในขี้ลานนี่ ลานนี่ก็หลายเติบอยู่ ออกหลายบ่จัก กระสอบเบิดบ่ กระสอบน่าสิเบิด กระสอบเบิด อ้าโธ่ นี่กระสอบใส่ อ๋อ กระสอบเบิด เอากระสอบเจ้าก่อนเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวเอากระสอบเจ้าก่อนมา เอากระสอบ เอากระสอบลงสีก่อน พวกบ่ได้หลายปานใดกระสอบ พวกหลายเติบอยู่กับเบิดพี่น้อง แต่แบบนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ โอ้ ในบ้านนี่แหละที่มาปั่นกัน เพื่อฟางเฮานะ เข้าบ่ทันเคิ่ง เข้าบ่ทันเคิ่งนะว่า จนเหลือแหละ เอากระสอบตัวนั้นใส่ ก็ยังนับบ่ได้ดอก ตอนนี้ยังสรุปบ่ได้พี่น้อง ต้องแล้วก่อน จั่งสิสรุปได้ ซอยกัน ซอยกัน คนเฮาเองก็ ตะกี้เฮา แต่เฮากับพี่อ้าย แล้วบัดนี้หลานชายมาแต่โรงเรียนมาซอย โอ้ เป็นจั่งใดน่ะ อ๋อ ลืมไป เพราะว่าเขาออกงามมาได้ ไว้ให้งัวกิน ยามสิกิน ปีนี้ก็ถือว่าพอดีกับเกี่ยวข้าวพี่น้อง จอดแล้ว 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 ไอ้แต่บ่แดดปานใด ถือว่าบ่มีฮอดแดดซ้ำนะ ตั้งแต่บ่าย 2 มานี่บ่มีแดดเลย ลมหนาว ลมหนาวออกพรรษา อาบน้ำก็ยาก อาจสิซักแห้งแล้วคันบ่เฮ็ดเวียกนะ คันแบบนี้จักหน่อย ก็ซักแห้งบ่ได้ดอก เฮาเฮ็ดเวียก เอาแล้วจวดๆ โลด กระสอบอันนี้บางยกง่าย โฮมกันก่อน โอ้ เจ้าเฮ็ดละเอียดคักได๋พี่น้อง เฮ็ดละเอียด เขาเจ้าเฮ็ดละเอียดคักอีหลี ยอมรับ ขี้อันนี้นะ ทำไมว่าแดดนะพอแฮงอันนี้ ขี้ฝอย ขี้ฟาง ขี้เฟือง สุดๆ เทลงมาโลด โอ้ ฮอดทางดากเลย ไปงามๆ เบิดแล้ว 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 ยังแต่ในนี่แหละของ อันนี้เต็มอยู่ลุ่ม นี่ นับเบิ่งก็บ่ได้ติ สรุปแล้วบาดนี้สิได้เท่าใด นับเบิ่งดูแสง นับเบิ่งเฮ้ย ให้หลานชายนับเบิ่งก่อน แถวละเท่าใดอันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แต่มันบ่เป็นแถวซ้ำตัวนั้นน่ะ ยังเพิ่มอีกอยู่ อ๋อ ยังนี่เด้อนี่ อันนี้ขี้ต้องเอาไปทิ้งก่อน บ่ได้ทิ้งแล้ว เอาเข้าไปในลาน ใส่อันถังแล้วก็ใส่ลงสีปั่นอีก สายพานหลุดแล้วเฮ็ดบ่ได้เด้เนาะ ปาโธ่ ไคแต่บ่แดด
เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ
ไคแต่บ่แดด คันแดดเนี่ย แม่น สามรอบ ยังอีกสองรอบพุ้นนะ มาดูแสง ให้พี่อ้ายนับ แถวละ 10 บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 70 แต้มแรก เฮาน่ะคิดแต่ว่า 50 สอบเท่านั้นแหละ รอบแรก แต่ว่าอันนี้ 70 ถือว่าหมานนิดนึง รวมทั้งข้าวอันนั้นให้เนาะ เปิดปฐมฤกษ์รอบแรกของปี 2022 มื้อออกพรรษาแล้ว โธ่ เอาเลยพี่น้อง เฮาจะได้อำลาพาจากกันเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ขอขอบใจ FC เนาะ เบิดสู่ผู้สู่คน เข้าเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์พี่น้อง กดแชร์ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี